จากกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเตรียมประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไปภายในสัปดาห์นี้ล่าสุดทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้จัดเตรียมสถานที่เพื่อรับรายงานตัวสสหลังจากที่กกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการโดยจะใช้ห้องสัมมนาชั้น บี หนึ่ง เป็นสถานที่รับรายงานตัวโดยมีเจ้าหน้าที่สำนักงานเลขาธิการสภาได้จัดโซนพื้นที่รับรายงานตัวซึ่งสสที่ผ่านการรับรองแล้วต้องกรอกเอกสารรายงานตัวพร้อมกับยื่นหลักฐานที่ประกอบการรายงานตัวขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้นำป้ายแสดงความยินดีและขอต้อนรับสสใหม่ทยอยติดตั้งในพื้นที่ห้องรับรายงานตัวด้วยเบื้องต้นคาดว่าการติดตั้งป้ายและตกแต่งห้องรับรายงานตัวสสใหม่นั้นจะแล้วเสร็จในอีก หนึ่งถึงสอง วันขณะที่ระบบสารสนเทศของสำนักงานที่เกี่ยวข้องกับการรายงานตัวได้ดำเนินการทดสอบระบบและพร้อมให้บริการอย่างเป็นทางการในวันรายงานตัวแล้วนอกจากนี้สำนักงานเลขาธิการสภายังจัดโซนรับรองสสที่รอการรายงานตัวในห้องสัมมนาและโซนถ่ายภาพเพื่อทำบัตรประจำตัวสสรวมทั้งพื้นที่สำหรับผู้ให้ติดตามหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับสสรอคอยบริเวณโถงด้านหน้าห้องสัมมนาด้วยทั้งนี้ยังพบว่าทางเดินของโถงชั้น บี หนึ่ง ยังจัดนิทรรศการเพื่อแสดงผลงานของกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบห้า ด้วยขณะที่บริเวณด้านหน้าทางเข้าห้องสัมมนาได้ติดตั้งโทรทัศน์ซึ่งเป็นจอแสดงผลความคืบหน้าของการรับรายงานตัวสสชุดที่ ยี่สิบหก ด้วย